นี่นี่ไอโกะ นี่ค่ะ นี่นี่ตรงนี้ อะไรคะ
ขยับได้
ปู
ปูจริงหรือปูปลอม
ปูจริงค่ะ
ห้ามจับใช่ไหม
ห้ามจับค่ะ
มันยังไม่ตายหรือยังไม่ตาย
ตายแล้ว แต่ว่าห้ามจับ
ทำไมอ่ะ
มันมีหนามเห็นไหม เห็นหนามไหม
นั่นหนู
จับไม่ได้ค่ะ ห้ามจับ
อันนี้หนู
เหรอ อุ้ยปลา ตัวใหญ่ไหม อุ้ยมีหนู
ของจริงหรือของปลอม
มีหนูด้วย หนูของจริงแต่มันตายแล้ว
จับได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมีสาร
มีสารอะไร
สารเคมี เดี๋ยวเราจะคัน
อันนี้นกของปลอมหรือของจริง
ฮะ ของจริงหมดเลย แต่ว่ามันตายแล้ว อุ้ยมีนกด้วยเนี่ย นกเงือก ไอโกะเห็นไหม
นกของจริงหรือของปลอม
ใช่ นี่ก็ของจริง โอ้ย นก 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 ไหนอ่ะ
นั่นไง
ของจริงแต่ว่าเขาสตาร์ฟไว้ให้ดูค่ะ มันตายแล้ว เขาทำแช่แข็งไว้ให้ดู จับ จับไม่ได้ค่ะ มีสารเคมีเคลือบอยู่
หรือโคล่าจริงหรือของปลอม
ของจริงค่ะ ไปดูหน้ามันสิ หน้ามันเป็นไง
ทำไมมันไม่อ้าปากมามาคนพายกขึ้นได้เออ
ฮะ มัน มันตายท่านี้อะค่ะ
ทำไม
มัน มันแก่แล้วมันตายค่ะ
ทำไมมันชื่อหมา
ฮะ
อันนี้หมาหรือแพะ
แพะค่ะ
เอาและเลือดของจริงหรือของปลอม
มันตายแล้ว นก นกกินไส้มัน
เอาและเลือดของปลอมหรือของจริง
เอาของปลอม อู
และไส้ข้องปลอมหรือของจริง
ของปลอมค่ะ
เอาและนกของ